มาถึงคู่หวานคู่นี้นะคะ อ้ำและนัทนั่นเอง เดี๋ยวใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปสวีทหวานที่ไหนคะ ใกล้ช่วงหยุดยาวอย่างเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ คู่รักนัทมีเรียและอ้ำอธิชาติไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ หาเวลาสวีทใกล้บ้านเที่ยวเขาใหญ่ในเมืองไทย เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศความหวาน พร้อมวางแผนเยี่ยมว่าที่คุณแม่แอฟทักษอรที่ท้องแก่ใกล้คลอดถึงบ้านโบนันซ่าด้วยไปเลยทีเดียว
ค่ะ
ไปเอาอากาศหนาวๆที่บ้านเราก็จะไปตรงแถบแบบ เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจะไปเยี่ยมน้องแอปด้วยนิดนึงก็ได้โทรคุยกันแล้วว่าถ้าน้องแอป กลั้นไว้ไหว
<laughs>
<laughs> แอปกลั้นไว้ไหวใช่เราอาจจะได้เจอกันช่วงนั้น
กลั้นรอหน่อยนะ
<coughs> ลูกของเราเหรอ
<laughs> ลูกของเรา ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะคือยังไม่ได้บอกว่า มันตอบไม่ได้จริงๆนะเพราะใครถามว่าเมื่อไหร่จะมีมันตอบไม่ได้ว่าวันนี้วันนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นเองใช่ไหมคะลุ้นๆไปแต่ละเดือนดีกว่าเพราะว่าไม่อยากจะกดดันตัวเอง
ก็มีตรวจแล้วเขาบอกอุ๊ยหมอบอกว่าแข็งแรงมากไม่ต้องห่วง
เกรด A
เชื้อแบบว่า <coughs> เกรด A A บวกทีนเอสเกรด A อะไรอย่างเงี้ย
ยุคนี้มันเป็นยุคสมัยที่แบบว่าอาจจะมีกันช้าช้าลงแต่ว่าก็คุณภาพดีก็มีค่ะ
นี่นะคะช้าๆได้พระเล่มงาม
ช้าแต่คุณภาพดี
นี่ก็คุณแม่มีดิฉันตอนอายุ 35
อ่า
เป็นไงเราออกมาเลยเป็นอย่างนี้เลย
คุณภาพดีมากครับ
<laughs> ดีหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ก็รู้เรื่องนะคะ พูดนับกอไก่ขอไข่ได้
เท่นะฮะ
แต่ชักไม่แน่ใจ
แต่ผมว่าโอเคเขาคุณภาพที่ใช้ได้เลย confirm นี
ค่ะอร่อ่ยด้วย
โสดด้วยนี่
<laughs>